สวัสดีครับบ่าวก๊อตคือเก่าครับบ่าวก๊อตอีสานชาแนล ฝนตกฝนลงกับบ่อยู่บ่เซาพี่น้อง พามาเบิ่งเห็ด พี่น้องไงมันหลายครับพอจอดรถเท่านั้นแหละพี่น้อง คือคลิปก่อนล่ะจอดรถพี่น้องเบิ่งดูอหย่างนะ นี่แหละครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งอย่างนะเบิ่งครับ เนี่ย พี่น้อง เห็นครับ ดอกแรกแหกมานพี่น้อง ดอกแรกแหกมานพี่น้อง ครับ บานี้พี่น้อง มาเบิ่งทางนี้อีกไหมพี่น้อง สองดอกคู่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยแก่พี่น้องเนาะเมื่อหันบ่เห็นเนาะ โอ้คุณสิได้แต่ดอกนี่แหละพี่น้อง โอ้คุณน่ะนั่นหมดแล้ว โอ้นี่กะ เอาซะก่อนเนาะเอาซะก่อนพี่น้องเอาซะก่อน มาครับมา ยาวๆครับ พี่น้องเอาเบื้องนี้ครับ เนี่ยครับ นี่ครับ โอ้นี่โอ้นี่เห็นแล้วนั่นแล้วซีนั่นแล้วไว้แล้ว นี่ก็ส่งเอาได้ดอกว่าพี่น้องเนี่ยเออแข็งอยู่ นะครับ ครับพอแล้วครับพี่น้อง เย้ นะครับ อ้าวมันมานมันมาน มันมานเด้อเรื่อยๆเด้อ ครับปลูกไว้เนี่ยเพราะว่า นั่น ติดฝน ครับ นะครับ ปล่อยแล้วครับ เด้ โอ้ ครับผม <laughs> พอได้ครับพอได้อยู่ นี่ครับอันนึงอ่ะ พี่น้องมาเบิ้งซีแมนบ่ นี่พี่น้อง พี่น้องว่าแมนบ่เนี่ย นี่ โอ้ ครับโอ้ยเครื่องหนึ่ง เครื่องหนึ่งอันบ้งเกลือกินเอา ยาวๆพี่น้องยาวๆเบิ้ง ไปนี่ด้วย หาไฟบอกก่อนเนี่ยเด้อ มาครับมาทางนี้ครับ เดี๋ยวพี่น้อง ตาดีเติบเด้พี่น้องจังจะเห็นเนี่ย นะครับงามๆเลยครับ นี่ครับ งามๆเลยครับ นะครับ เอาเนาะไม่เนาะตัดออกก่อน ครับงามอยู่ครับเนี่ยดอกนี่งามอยู่ นะครับ พี่น้อง โอ้บานคัก บานคักพี่น้อง โอ้แข็งดีอยู่ แข็งปิ้งปิ้งดีอยู่ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง นะครับโอ้ดอกน้อยแท้ อ๋อมุนเบิดเอาตื้มกันไป พอได้อยู่ ตื้มกันไปครับ ครับ นะครับคือจะไหนแท้ หาเสาย่างระวังนะ พี่ลมนะ เดี๋ยวพี่น้องกันเนาะ โอ้ยบานจนแตกหมดแล้วพี่น้องเลย โอ้ โอ้ บานจนแตกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปค่อยล้างเอาเนาะเตาเนาะ ค่อยล้างเอาโอ้ เอาครับ ข้างล่างเนี่ย ไปพี่น้องไปทั้งพุทธ นะครับเตาย่างไปที่ลบย่างขึ้นไปที่เอาทั้งเตาก็ได้ ครับ ไปครับคืออยู่ไหนแค่ หาเสาย่างระวังนะ ที่ลมนะ เดี๋ยวพี่น้องกันเนาะ โอ้ยบานจนแตกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ บานจนแตกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปค่อยล้างเอาเนาะเตาเนาะ ค่อยล้างเอาโอ้ เอาครับ ข้างล่างเนี่ย นะครับ โอ้ย ได้อยู่ครับ งามอยู่ แต่กับบานแล้วนะเนาะ เอาพบยังดอก ผมลองบานเก็บไป เอาพี่น้องมาเนี่ย พอแล้วครับพอแล้ว ครับ พี่น้องเลย ครับ โอ้งามๆเลยพี่น้องงามๆเลยครับผม ครับงามๆเลยครับ โอ้ เตาเห็นอีกไหมดอกนึงเห็นไหมน้อง นี่ครับโอ้บานนั่นบ่เป็นหยังครับโอ้แข็งดีอยู่ โอ้แข็งดีอยู่พี่น้องแข็งดีอยู่เอา ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยสูงๆเลยพี่น้อง ครับ นี่ครับ <laughs> โอ้งามๆพี่น้องดอกนี้งามๆ โอ้ นี่บาน โอ้นี่ครับ เจออีกแล้ว โอ้ โอ้บานเลยพี่น้องเอ้ยบานใส่ฝน บานใส่ฝนบานใส่ฝน เอาตัดขาก่อนโอ้ขากระแตก อย่างนั้นแหละครับซื้อมันไป เอา หาครับ เจออีกแล้วครับเด้ ครับผม โอ้บาน บานเต็มที่ โอ้เนี่ยครับ อีกแล้วข้างๆกันเลย ข้างกันเลยพี่น้องข้างๆกันเลยครับ งามอยู่ครับงามอยู่ ครับผม ครับผม งามครับงามงาม ตื้มกันไปครับตื้มกันไป ตื้มกันตื้มกัน เอาครับ ตุ่มๆเลยครับ พี่น้องเดี๋ยวเห็นปะ เห็นปะเนาะ เด้ เออ นะ ตุ่มๆเลย โอ้ โอ้เป็นพี่น้องตาโอ้เห็น เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ นี่ดิ โอ้แต่ก็บานแล้วพี่น้องโอ้แข็งอยู่แข็งอยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ครับ นะพี่น้อง เอาเลยเนาะ โอ้ดอกน้อยๆก็ แข็งแซ่บพี่น้องเอ้ยสดน้ำโกรกโกรกพูดเลยนะ แกงใส่บือหน่อยอ่ะ เอ้ย เบิดเท่านั้น เอายาวๆครับผม เอาสาวอูมาทางนี้ ทางนี้สาวอูมาทางนี้สาวอู สาวอูมาทางนี้เออบานแล้วโอ้แข็งอยู่ ว่าเป็นยังโอ้พี่น้องมันนั่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ก็บ่ได้เออค่อยๆล้างเอาตื้มกันไป พอแล้ว โอ้ ตัวนี้พอ แต่ละดอกพี่น้องเลยเจ๊กะ เนี่ยครับ งามบ่ก็งามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ครับ มา ครับผม นี่ก็บานเต็มที่แล้ว บานโอ้พุ่นน่ะจนว่า แกนโตขึ้นพี่น้องเลย ครับแต่ก็แข็งอยู่เห็นครับดอกนึงอ่ะ ดอกนึงอ่ะพี่น้องเห็นครับเนี่ยเห็นโอ้ไม่ทับ พูดอ่ะ นะครับ เดี๋ยว โอ้นะครับ งามอยู่พี่น้องงามอยู่ นะครับยาวๆนี่ได้
บ่าวก๊อตบ่ได้ใส่หมวกมาเด้อพี่น้อง มักหลายจ้ะ ฝนตกแรงจ้ะพี่น้อง
นะครับ พี่น้อง ดอกงามๆ งามๆนะครับ บ่งามดอกพี่น้องเจ๊กแข็งดีอยู่ ตื้มกันไป พอได้แกง
บ่าวก๊อต
พี่น้องลี่ โอ้งามงามงาม ตูมงาม โอ้คันเคียนกะทิ ได้อยู่แล้วเนี่ยเนาะ ความมันนั่นตูมออกมาใต้ใต้ดินเนี่ยคันเคีย เนี่ย เอาเนาะ บานแล้ว ปุ่นบานเต็มที่ปุ่น บ่กดง่อยลงลม โอ้ได้ก็ค่อยๆล้างเอาเนาะได้อยู่ได้อยู่
เอาไปนึ่งจิ้มพริก
เออหนึ่งจิ้มพริกเออหนึ่งจิ้มพริกก็แซ่บไหมเนาะ
จ้ะ
เนี่ย <laughs> โอ้ โอ้ยบกดเชียร์แตก โอ้ โอ้บกดเชียร์แตก นะครับ ปุ่นนะโอ้ เอาขามันพี่น้อง ขามันขาแข็งดีอยู่ บกดลองเคลียร์เบิ้งนะ ลองเคลียร์เบิ้งขึ้นตรงโอ้โอ้แม่นก็ เฮ้ยเนาะ ครับโอ้ ฝนตกเปียกเบิดพี่น้องเลย อ่ะครับโอ้ โอ้นี่เด้นึงอ่ะ โอ้นะครับ โอ้เนาะเอาเลยตัดรถเนาะ โอ้มันนั่นแล้วพี่น้อง เอา ได้อยู่ครับได้อยู่โอ้นี่ตุ่มตุ่มดี <laughs> ดอกตุ่มตุ่ม ครับ โอ้ย หาครับ พี่น้อง โอ้บอกกดเปียกหมดแล้วพี่น้อง ดอกงามอยู่ดอกน้อยๆก็ได้งามงามงามพี่น้องงาม งามพี่น้องโอ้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 ตั้งแต่ เป็นไงครับดอกนึงอ่ะ มาครับมา นี่ครับ เห็นแล้ว โอ้ห่วยห่วยต้มรถ แข็งแข็งอยู่ นะครับ ลงออกแล้ว หาครับเสร็จแล้วน่ากิน แรงพี่น้องเมนูเห็ดที่ว่าไปเก็บมามือนี่แหละพี่น้องครับ บอกกดกะ เอาย่าง เห็ด มีย่างแล้วก็มีตำเจียวพี่น้องที่แรกว่าที่จำเจียวพริกซื้อ แต่บอกกดกะตำเป็นป่นเห็ดไปเลยเจียวเห็ดไปเลยพี่น้องครับนะครับ นี่ปลาครับปลาโอปลา มีไข่พร้อมพี่น้องปลาครับ มีบักอื้อ ที่ว่าอย่างคือนี่บักอื้อครับบักอื้อที่ปลูกเองนะครับเนี่ย ครับกินกับบอกกันนะครับผม เขาห่อนอีกไหมคือเขาเหรอครับ <laughs> อุ้ยห่อนอีกไหมคือเขา ลืมเปิดไว้พี่น้องลืมเปิดกล้องขอไว้ห่อน
เผ็ดเด้เนี่ย
ครับ แซ่บแซ่บ
อืม
ปลามีก้างพี่น้อง ทำได้แล้ว จี้เห็ดพี่น้อง แซ่บ
เหมือนมันเนาะบ่าวก๊อต
แซ่บ
มีแต่แนวฮ้อน
มีแต่น้องฮ้อนพี่น้อง ปลาก็แซ่บ หอมคืออันแจ่วเห็ดไข่เนาะ
เห็ดบ้านนี่ ออกนุ่มๆ ไป หวานพร้อม
อู้ พี่น้อง ไข่ปลา อุ้ย
เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย สวย
เนาะ ไข่ปลา ยกให้สาวอูเลยครับ
<laughs> บ่ก็กุญแจ
<laughs> บ่ก็กินบ่เป็นเนาะ เขาว่าพรานเขาว่าห้ามกินไข่กินหยังเนาะ พรานเขาว่าให้กินแต่หัวพรานเนาะ กินไข่บ่ได้ มันผิดเขาว่า
ผิดครูสิ
ผิดครู กินซุมลูกปลาลูกหยังบ่ได้พี่น้อง
คือดีแท้เนาะ เนาะ
อันนี้เขาว่าคนนี้หรือว่าไง มันน่าสิว่าเขาพรานกินไข่กินหัวเนี่ย บ่แม่นนะ พรานนี่ต้องกินแต่หัว ตัวจังสิได้นั่น คันกินไข่พร้อมมันบ่แม่นตัว กินสัตว์เล็ก เขาเอิ้นพรานเนาะ เขาเอิ้นอันธพาล <laughs> โอ้ กินซื่อๆ หรอกพี่น้อง มันหัวมันไปซะละ แต่แม่ไม่ดอกว่าไปซะละ ดอกมันหน่อย
ดอกตูม
สวมกับแข้งฝนไปหาเก็บอยู่พี่น้อง
เสียงมันยอดปลาลูมาตรงน้ำทั้งสองคน กล้องกับพ่อกล้อง
ความมันหลายพี่น้องเอ้ย มันหลายอยากได้อยู่มาอยู่มากิน ก็เราก็ซิมเรื่องใครก็ได้
มันไม่กิน
ก็มากินเดียว
จ้ะ
ผมก็ว่ากินไปซะแล้ว แซ่บคือเขา มาปลาพอดีแซ่บ
ฝีมือล้วนๆ
ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวก๊อตด้วยนะครับเด้อครับ บ่าวก๊อตจะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปยาวๆ พี่น้องครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม